คนเจอกันอยู่ประจำเคยนั่งจกส้มตำเคยทักไลน์ตอบไลน์ พอไม่เคยมาให้เห็นไม่ได้เจอเช้าเย็นมันก็เป็นห่วงใย โอ้ยหายไปใส่เนาะ โทรไปก็ไม่ยอมรับแถมไม่ยอมโทรกลับไม่รู้เป็นหรือตาย ตามไปแอบส่องในเฟซถึงได้เจอสาเหตุวิชีเขามีผู้ชายก็เลยเงียบกริบไปทำอะไรกันมุบมิบไม่กลัวคนอื่นจะซุบซิบเพื่อนฝูงไม่เอาใช่ไหมตั้งแต่มีผัวหายหัวไปเลยนะไปไหนมาล่ะดูงานกันหรือไงได้ featuring ทอดทิ้งเพื่อเลยนะไม่เจอจะไม่ทักไม่ทายตั้งแต่มีผัวหายหัวไปเลยนะไปไหนมาล่ะ on tour กันหรือไงได้ featuring ทอดทิ้งเพื่อเลยนะใจร้ายไปปะเคยไลน์ก็ไม่ไลน์เป็นห่วงแทบตายสุดท้ายได้ผัว โทรไปก็ไม่ยอมรับแถมไม่ยอมโทรกลับไม่รู้เป็นหรือตาย ตามไปแอบส่องในเฟซถึงได้เจอสาเหตุวิธีเขามีผู้ชายก็เลยเงียบกริบไปทำอะไรกันมุบมิบไม่กลัวคนอื่นจะซุบซิบเพื่อนฝูงไม่เอาใช่ไหมตั้งแต่มีผัวหายหัวไปเลยนะไปไหนมาล่ะดูงานกันหรือไงได้ featuring ทอดทิ้งเพื่อเลยนะไม่เจอจะไม่ทักไม่ทายตั้งแต่มีผัวหายหัวไปเลยนะไปไหนมาล่ะ on tour กันหรือไงได้ featuring ทอดทิ้งเพื่อเลยนะใจร้ายไปปะเคยไลน์ก็ไม่ไลน์เป็นห่วงแทบตายสุดท้ายได้ผัว ก็เลยเงียบกริบไปทำอะไรกันมุบมิบไม่กลัวคนอื่นจะซุบซิบเพื่อนฝูงไม่เอาใช่ไหมเพื่อนฝูงไม่เอาใช่ไหม ตั้งแต่มีผัวหายหัวไปเลยนะ ไปไหนมาล่ะดูงานกันหรือไงได้ featuring ทอดทิ้งเพื่อเลยนะไม่เจอจะไม่ทักไม่ทายตั้งแต่มีผัวหายหัวไปเลยนะไปไหนมาล่ะ on tour กันหรือไงได้ featuring ทอดทิ้งเพื่อเลยนะใจร้ายไปปะเคยไลน์ก็ไม่ไลน์เป็นห่วงแทบตายสุดท้ายได้ผัว เป็นฟังเป็นฝาไปอีกนึงแหละเด้อ เป็นห่วงแทบตายสุดท้ายมีผัว
ดูอ่ะหยุดหยุดหยุดอย่าขึ้นอย่าเพิ่ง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 ขึ้นค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนอ่ะคุณจะบอกว่าอะไร
อะไรฮะ
คุณจะประกาศว่าอะไรฮะ
โอ้โห
อะไรฮะ
ยิ้มกันสวยงามเลยนะครับ
โอ๊ยแต่แล้วถ้าเปิดประตูลมเหรอ
โอเคฮะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
นี่นะครับผมนะฮะ
ขอบคุณสองท่านเลย
สวัสดีค่ะ
ก็คือคุณแคนดี้รากแก่นนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยแซ่บมาก
โอ๊ยแต่ ละท่า
แซ่บเหลือเกิน
เปิดประตูลมบ้างล่ะ ยืดสลักเพชรบ้างล่ะ
เป็นการโยคะค่ะอีกอย่างหนึ่งนะโยคะค่ะ
เอาออกโยคะ
เวลาหันมาแล้วเจอตั๊กแล้วมันมีความรู้สึกยังไงไหมฮะ
เออ
มีความรู้สึกเหมือนแบบว่าไอ้ที่มีพงมีผัวอยู่ไม่อยากมีเลย
ใช่ไหม
อยากมามีที่นี่ไงคะอ๋อ
ชอบชื่อเพลงจังเลย
ดีนะฮะดีนะฮะ
คุณตั๊กค่ะทีมงานบอกว่าคุณ
ฮะ
ครับ
ภรรยาคุณโทรเข้ามา
ภรรยามาค่ะ
อะไรฮะ
ภรรยาโทรเข้ารายการ
ผมทำเพื่องานครับผม
เออ
นะฮะทำเพื่องานนะ
ชื่อเพลงอะไรนะคะ
เดี๋ยวชื่อเพลง
ชื่อเพลงคือหายหัวไปเลยนะแต่ว่า
ครับ
หายหัวไปเลยนะ
วลีเด็ดในเพลงคือตั้งแต่มีผัวหายหัวไปเลยนะ
คือเราบอกกับเพื่อนเรา
บอกกับเพื่อน
ว่าตั้งแต่มีสามีเนี่ยหายไปเลย
ค่ะใช่
นี่คือเอามาจากเรื่องจริงปะคะชีวิตจริง
เป็นเรื่องจริงที่คือทางทีมทางเจ้าพระยาเรคคอร์ดนะคะ
ครับ
ก็เขาก็พอบอกว่าให้ใจเคนนี่ร้องเพลงเขาก็ถามว่าเราอยากเป็นแนวไหนยังไงแล้วก็เลยบอกว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ใกล้ตัวมากแคนดี้เนี่ยอยากเป็นตัวแทนเพื่อนผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้หญิงหรอกคือทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
ที่จะบอกกับเพื่อนที่พอมีคู่รักหรืออะไรเงี้ยหายไปเลย
ครับ
ก็เลยเอามาเป็นคำนี้แล้วเขาก็ไปเสาะหาคำที่คนเขาใช้กัน
ครับ
โอ้แต่มันเป็นจริงๆนะพอเพื่อนๆมี
เมื่อกี้ซ้อมใหญ่เลยอ่ะ
ซ้อมเลยอ่ะ
แนวเพลงเนี่ย
เมื่อกี้เห็นร้องได้ด้วย
แนวเพลงเก๋นะบอกว่าเป็นแนว EDM
ใช่
EDM
EDM แล้วก็เอ๊ะ Electronic Dance Music หรือเปล่าไม่ใช่เป็นอีสาน
ค่ะ อีสาน Dance Music ค่ะ
Dance Music
เข้าใจคิดนะเนี่ย
ของบ้านเรานี่เองนะ
แมน
โอ้
อีสานแดนมิวสิก
ค่ะ คนอีสานค่ะ
อ่ะแล้วคุณอ้นนะฮะ
ทำไมคะ
คือตั้งแต่คุณมีผัวที่คุณหายหัวไปเลยไหมครับผม
คุณคะ ไม่ต้องยุ่งกับดิฉันค่ะ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
ดีที่จับไว้อยู่คนละทาง
แล้วเห็นว่ามีคุณแม่มาช่วยเรื่องเพลงด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เดินสายแล้วพอบอกว่าจะทำเพลงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
คนก็จะบอกว่าแคนดี้จะออกมาแนวไหนลุ้นมากก็คาดหวังจะเป็นแนวหมอลำเหมือนคุณแม่แต่สุดท้ายเดินสายก็คุณแม่จนคุณแม่เป็นคนค้นหาให้ว่าจริงๆแล้วตัวแคนดี้น่าจะเป็นแนวนี้คือเป็นคนชอบเต้นเต้นได้ก็เลยออกมาเป็นแนวอีสาน
ครับ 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 ครับ
dance music แล้วคุณแม่ก็ดีไซน์การร้องให้
นาน
ประกาศแล้วนี่ใช่ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่เอาผู้ชายแล้วตอนนี้
เป็นสายอีกสายหนึ่ง
ขอเป็นสายอะไรนะ
สายทีทีด้อมด้อมทำทำดีดี
อุ๊ยชอบชื่อนี้ทีดีดอมดอม
เวลาเราคบกับทอมเนี่ยเรารู้สึกสบายใจกว่าไหม
ก็ด้วยความที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันมั้งคะเป็นเพศเดียวกันแล้วก็รู้สึกว่าเราคุยกันรู้เรื่องนะคะแล้วก็อ่อนโยนมีความอ่อนโยนกว่า
ครับ
ใช่แล้วอุปกรณ์เราก็เหมือนกันหมดไงไม่มี
แต่
เนื้อออกมาอารมณ์อะไรอะไรเราก็แบบ
ผมได้ข่าวว่า
อ๋อ
ช้าไปนิดนึง
ถึงบางอ้อแล้วครับ
ใช่เราจะ
ง่ายไง
มันง่ายอารมณ์อะไรจะเคลมจะอะไรมามันก็คล้ายๆกันหมด
ตามนั้นเลยค่ะ
ไม่ยาก
อีกวันหนึ่งเจอผมเจออันนี้ไม่เกี่ยวกับคุณอย่างนั้นเจอผู้หญิงคนที่เป็นทอม เขาก็นั่งแบบโอ้
เป็นไร
ปวด
ยังไง
โอ้ปวดปวดเป็นไรโอ้เป็นตะคริวแล้วเสร็จแล้วเป็นตะคริวอะไรเป็นตะคริวที่ลิ้นเหรอเป็นทำไมเป็นตะคริวที่ลิ้นเมื่อคืนหนักไปนิดนึงอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
คุยเยอะเวลาผู้หญิงอยู่ด้วยกันจะคุยกันเยอะค่ะจะแบบมีเรื่องราวพูดคุยกัน
แป๊บนึงนะครับผม
คุณแม่เงียบไปเลย
เดี๋ยว
คุยกันเยอะไปหน่อย
อ๋อลิ้น
เพลงนี้สามารถดาวน์โหลดได้ใน YouTube นะครับคุณผู้ชมเจ้าพระยาเรคคอร์ด
ใช่แล้ว
คุณสามารถโหลดได้ที่หมายเลขนี้ครับ ให้หน่อยดอกจัน 492 222 454 นาทีละ 5 บาทไม่รวมค่าดาวน์โหลด และเข้าไปดูได้ที่ iTunes Store Joox Line Music ยังมีช่องทางอื่นอีกใช่ไหมครับ
ใช่เข้าไปดูใน IG Candy ก็ได้นะคะมีเรื่องราวมากมายที่วันนี้ได้มีเวลาน้อย แต่ว่าเข้าไปดูในนั้นได้ก็คือ แคนดี้ รากแก่นนะคะรวมถึงใน IG ของเจ้าพระยาเรคคอร์ดด้วยนะคะแล้วก็ YouTube Facebook ด้วยอยากให้ไปติดตามกันนะคะถ้าเกิดว่าชอบเพลงก็อย่าลืมดาวน์โหลด
ดาวน์โหลด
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 โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
ดูกันจบเรียบร้อยใช่ไหมครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับผม คุณผู้ชมครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนนะฮะ กด Subscribe ก่อนเลยนะครับ ด้านล่างนี้นะฮะ แล้วคุณจะไม่ตกข่าวอีกต่อไป เชื่อผม กดเลยครับ